یکی اونجا همون دیگه اینه نه นี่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  نه เดี๋ยวค่ะ เบลมาเจอกอไผ่ที่เบลเคยมาเก็บนี่แหละเห็นไหมมันจะมีกอไผ่อยู่ตรงนี้ นี่เบลก็เลยบอกพ่อบ้านให้จอดฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เบลก็อยู่บนรถนะทุกคนคือวันเป็นวันหยุดใช่ไหมพ่อบ้านบอกว่าให้เบลน่ะเก็บของรอวันพฤหัสเนี่ยคือพ่อบ้านจะทำงานครึ่งวันนะทุกคนนางก็จะพาเราไปทริปปลอบใจนะทริปนี้ก็จะเป็นทริปปลอบใจพ่อบ้านถามว่าเบลอยากไปไหนวันหยุด2 วันเนาะเบลก็เลยบอกว่าอยากไปหาหน่อไม้ได้ไหมเพราะว่ามันก็เริ่มฝนตกเนาะทุกคนภาคเหนือของประเทศ iran ก็คือมันก็จะมีหน่อไม้อยู่ที่นู่นเบลก็ไปเบลเคยไปปี2 ปีแล้วแหละไปเก็บมาปีที่แล้วก็ไปได้มาเยอะเลย ปีนี้ก็เลยว่าอยากจะไปอีกเพราะว่าหน่อไม้ที่เหมือนกับสถานทูตอะทุกคนมันอร่อยมากเลยนะแล้วมันก็ไม่ขมเลยมันกินได้เบลก็เลยจะไปเก็บมาไว้ใส่แช่ช่องฟิตไว้กินไว้นานๆซะหน่อยเนาะวันนี้เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่รอบบ่ายเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วแหละเที่ยงจะบ่ายแล้วก็พ่อบ้านก็เคลียร์งานเรียบร้อยเบลก็เก็บของอะไรมาใส่รถปุ๊บเราก็ บึ่งรถออกไปที่ภาคเหนือของประเทศ iran เลยคือชอบมากทุกคนชอบภาคเหนือของประเทศ iran มากๆเลยเบลก็อยากไปมีบ้านอยู่ที่นู่นเนาะ แต่ว่าคือเราก็ยังไม่มีงบไม่มีอะไรเราก็นี่แหละไปไปมามาเอาดีกว่าแต่ว่าอากาศมันก็ดีแล้วก็มันคล้ายๆกับเมืองไทยด้วยนะทุกคนเราจะไปหาหน่อไม้กันนะเบลจะเดินทางนู่นแหละตอน ประมาณ6 โมงเย็นน่าจะถึงได้เนาะไปเราออกเดินทางกันทุกคนไป น้องอนาก็คือหลับไปแล้ว <laughs> หลับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเราก็เดินทางกันนะทุกคน
บรรยากาศรอบนอกก็คือท้องฟ้าแจ่มใสมากๆทุกคนก้อนเมฆก็คือสีขาวปุยนุ่มมากแล้วท้องฟ้าก็คือสีฟ้าสวยสุดๆไปเลยบรรยากาศ ข้างทางนะทุกคนวันนี้เบลก็เก็บวิวบรรยากาศข้างทางมาฝากทุกคนด้วยนะคือประเทศ iran ก็ถ้าเป็นแถวโซนเนี่ยยังไปไม่ถึงภาคเหนือของประเทศ iran นะทุกคนยังอยู่แถวบ้านเบลก็จะไปภูเขาหัวโล้นแล้วก็มีต้นไม้เป็นหย่อมๆที่ รัฐบาลเขามาปลูกไว้นะทุกคนวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดรัฐนะทุกคนคือเบลก็ไปบ่อยนั่นแหละทุกคนก็คงจะเห็นว่าเบลชอบไปที่นู่นมากแล้วก็หน้าฝนก็คือหน้าฝนแถวนู้นนะมันจะไม่มีหิมะตกมันก็จะมีหน้าฝนหน้าร้อนลมพัดอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนพอฝนตกปุ๊บหน่อไม้มันก็จะออกใช่ไหมล่ะทุกคนหน่อไม้ที่ประเทศ iran นะมันก็จะเป็นหน่อไม้เหมือนที่เขาเอามาปลูกเป็นเหมือนแบบไม้ประดับอะทุกคนเขาจะมาปลูกมันจะขึ้นอยู่ข้างทางนะ ที่เบลไปเจอมานะทุกคนเบลเคยซื้อจากคนที่เขาอยู่ที่จังหวัดรัฐใช่ไหมเขาก็แต่งงานอยู่ที่จังหวัดรัฐเขาก็เอามาขาย แล้วทีเนี้ย เบลก็เลยถามพ่อบ้านว่าถ้าเราไปหาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าพ่อบ้านก็เลยปีที่แล้วอะพ่อบ้านก็เลยพาสุ่มมาดูว่ามันมีหรือเปล่าเบลก็แอบมองอยู่ข้างทางอ่ะมันมีไหมแล้วคราวนี้เบลชอบไปที่ แถวมันจะเป็นโซนใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นโซนติดทะเลเบลชอบไปทะเลตรงนู้นแล้วโอ้ยตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะเราก็เลยไปเจอที่ข้างทางทุกคน3กอเบลเจอกอใหญ่หน้าบ้านคนแต่ว่ามันติดข้างถนนนะพ่อบ้านก็ว่าเก็บเอาเลยถ้ามันอยู่ข้างถนนยังไงมันไม่ได้อยู่ในบ้านคนมันเราไม่ได้ไปลุกพื้นที่บ้านคนยังไงเราก็เก็บได้เบลก็ไปเก็บตรงนั้นทุกปีนะทุกคนแล้วก็จะมีอยู่ตรงมันก็จะเป็นหน้าร้านที่เขา พวกเชื่อมเหล็กทำประตูอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเขาก็ให้เราเก็บตลอดเวลาที่เราไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้เราเก็บเลยเก็บเลยถ้าไปเขาจำเราได้ด้วยนะเนาะไปรอบที่แล้วก็คือยังมันขึ้นในนิดเดียวแต่รอบนี้ก็คือฝนตกยังไงมันขึ้นแน่นอนทุกคนเราก็เดินทางออกมาจนถึงแบบ เกือบจะถึง ในตัวจังหวัดรัฐแล้วนะทุกคนพ่อบ้านก็เลยพาจอดยืดเส้นยืดสายซะหน่อยมาดูตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาทำนาเป็นไร่เขาก็ยัง เขาเรียกพรวนดินไว้แล้วนะทุกคนเขาไถดินไว้เรียบร้อยแล้วก็คือตากดินแล้วก็เหมือนที่เบลทำเลยตากดินเบลทำกับคุณตาตากดินไว้สักวันสองวันแล้วคราวนี้ก็เอาน้ำมาใส่ให้มันแบบพอที่จะได้ปลูกแล้วก็เราก็ปลูกกล้าใช่ไหมล่ะแล้วเราก็จะมีเอากล้ามาใส่โอ้เหมือนกันเลยมีรถทั้งรถไถเนาะบรรยากาศวิวข้างทางก็คือแบบดีอากาศดีสุดๆไปเลยทุกคนโอ้คิดถึงคุณตามากเลยเห็นท้องไร่ท้องนาแบบเนี้ยยืดเส้นยืดสายเรียบร้อยทุกคนก็คือเราเดินทางกันต่อต้นไม้ก็คือเขียวขจีมากภูเขาก็ไม่ใช่ภูเขาหัวโล้นนะคะเป็นภูเขาที่มีต้นไม้เกิดเองตามธรรมชาติเขียวขจีเหมือนเมืองไทยเลยทุกคนคล้ายๆกับแถวบ้านเบลแถวภาคอีสานบ้านเบลมากๆคือมาทีไรก็แบบชื่นใจทุกทีสูดอากาศเข้าเต็มปอดจะเดินทางเข้าที่จังหวัดรัฐด่านสุดท้ายที่เราจะต้องจ่ายค่าผ่านทางเราต้อง money only นะคะ cash only เราก็ต้องไปจ่ายค่าผ่านทางซะก่อนค่าผ่านทางเนี่ยพ่อบ้านบอกว่าประมาณ2บาทนะสำหรับรถ4ล้อรถของพ่อบ้านเนี่ยประมาณนี้แต่ถ้ามันก็จะเป็นรถบรรทุกรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยว้าวหัวหยองโอ้ยรถบรรทุกยังคือหัวหยองเถอะนะ <laughs> พุ่นน่ะรถบรรทุกหัวหยองอุ้ย อะไรอะไรหนวดขาวๆนี่ที่มันเก๊กหนาแท้ <laughs> เราก็เดินทางกันต่อจ่ายค่าผ่านทางเรียบร้อยว้าวเถียงนาน้อยที่เฮาเคยไปเอาแล้วยังไม่ลืมความหลังเรื่องเก่าเรื่องเถียงนานะทุกคน
ทุกคนเราขับรถมาถึงที่ทะเลแล้วนะเบลมาเจอกอไผ่ที่เบลเคยมาเก็บนี่แหละเห็นไหมมันจะมีกอไผ่อยู่ตรงนี้ นี่เบลก็เลยบอกพ่อบ้านให้จอดดูทุกคนมันขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวรอพ่อบ้านก่อนแป๊บนึงพ่อบ้านไปสำรวจอยู่ข้างล่างว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอานาก็หลับอยู่ เดี๋ยวเบลจะลงไปเก็บกอไผ่นะทุกคน คือถ้าเรามานี่เราต้องเก็บทุกวันเลยเก็บแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเราค่อยไปต้มเนาะทุกคนโอ้ตื่นเต้นมากเลยเวลาได้เจอหน่อไม้อ่ะ โอ้ดูดิกอไผ่ที่รักเบลมากอนี้ทุกวันเลยนะทุกคน เนี่ยใครที่อยู่อิหร่านนะอยากจะมาเดี๋ยวเบลถ่ายวิวข้างนอกให้ดูนี่วิวข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นสะพานตรงนี้นะเนี่ยเห็นสะพานตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกอไผ่อยู่ตรงนี้
กอไผ่ตรงนี้ก็คือใหญ่มาก แต่ว่าค่อนข้างคนจะเอาขยะเศษขยะมาเทไว้เยอะนะทุกคนเบลก็จะเก็บแค่รอบนอกนะ มันก็ได้เยอะอยู่นะนี่เก็บไปเก็บมาก็ได้ตั้งเยอะนี่เบลให้พ่อบ้านน่ะนั่งเล่นอยู่กับลูกนะเบลไปเก็บใส่ถุงแล้วนางก็แบบล็อกรถไว้แล้วก็ให้เด็กอยู่ในรถ ทุกคนเราเก็บมันใหญ่มากเบลก็เก็บมาเยอะมาก แล้วแบบ มันสนุกอะทุกคนแต่มันก็มีแต่หญ้าใช่ไหมล่ะจะไปเข้าไปมุดเข้าไปข้างในก็ไม่ได้แต่ข้างในในกอน่ะเยอะมากแต่เบลไม่กล้าเข้าไปทุกคนเบลกลัวงูกลัวเจองูเนาะเบลก็เก็บแค่ข้างนอกพอหน่อไม้อันนี้มันกินได้นะทุกคนแล้วมันไม่ขมเลยแม้มีแต่หน่อใหญ่ๆมันชี้โดชี้เดออกมาเยอะมาก คือพ่อบ้านน่ะก็เข้าไปเก็บใช่ไหมนางก็เข้าไปเก็บช่วยเบลตลอดอะทุกคน แล้วไปเจอไอ้ต้นอะไรไม่รู้แล้วมันปักมือแบบอุ้ยนี่นี่นี่ใบที่มันเป็นเหมือนใบเนี่ยทุกคนเนี่ยที่มันเป็นรูปหัวใจเนี่ย มันมีอะไรไม่รู้เหมือนมันช็อตเราอะแล้วมันคันมากมันดาดมือพ่อบ้านไปเนี่ยพ่อบ้านไปโดนเนี่ยเห็นไหมโดนแล้วโดนแล้วก็แบบคันมากแล้วแบบเจ็บแสบมากเลยนางก็แบบไม่ไหวนางก็ว่าดึงเอาอันนี้พอเลยวิ่งหนีเลยทุกคนผัวเบลวิ่งแล่นหนีใบไม้จ้ามันกัดมือ <laughs> เบลบอกให้เอาอันนี้เอาอันนี้นางก็บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันคันมาก มันโดนเนี่ยใบเนี่ยสีรูปหัวใจนี่ทุกคนที่ไปดึงออกมาเบลก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ยอมแพ้ไงทุกคนเราชินกับต้นไม้ใบหญ้ามันก็คันๆแบบนี้แหละ เนี่ยแหละมันกัดมือแล้วแบบคันมากต้องได้รีบไปล้างมือเลยอะทุกคนแต่เบลอยากเข้าไปข้างในนะมันเยอะมาก ถ้าเข้าไปข้างในคงจะได้เยอะกว่านี้ทุกคนแต่ว่าพรุ่งนี้เบลจะไปเก็บต่อ วันนี้คือเราเซิร์ฟดูก่อนนะทุกคนเราต้องพรุ่งนี้เราจะไปขับตะเวนดู ในตรงนี้แหละใกล้ๆแถวที่เราพักเนี่ยว่ามันมีที่ไหนบ้าง วันนี้พ่อบ้านไม่ได้พาไปพักแถวหน้าทะเลนะทุกคน คือเราไปถามแล้วหน้าทะเลก็คือค่อนข้างราคาอุ้ย 3,000 2,000 4,000 5,000 อะไรก็ว่าไปพ่อบ้านก็เลยว่า เออ มันแพงเกินไปอ่ะทำไงดีนางก็ถามเบลอย่างนี้เนาะเบลก็เลยว่าเอองั้นเราก็มาตรงที่แบบรีสอร์ทดีกว่าไหมมันจะ ที่อิหร่านเขาก็จะมีทั้งโรงแรมแล้วก็คล้ายๆกับรีสอร์ทนะทุกคนเหมือนจะเป็นห้องเช่านี่แหละแต่ว่าเขาให้เช่าเป็นรายวันใช่ไหมล่ะ ที่เนี่ยเบลเคยมากับพ่อบ้านนะตอนที่ว่าน้องอนายังเล็กๆอยู่เลยทุกคนก็มากันเนาะมาดูทะเลนี่แหละมาหาหน่อไม้ปีแรกก็มาพักที่นี่แหละเขาก็ให้ราคาเนี่ยคืนละประมาณ500กว่าบาทนะทุกคน500หรือประมาณ400ไม่เกินนี้300 400ไม่เกินนี้ก็คือราคาค่อนข้างโอเคมันก็จะมีห้องข้างในใช่ไหมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องเหมือนห้องเช่าที่เบลเคยอยู่เลยทุกคน เป็นแบบนี้เลยที่เบลเคยอยู่ตั้งแต่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่เบลเรียนอยู่อะแต่ว่าห้องที่เบลอยู่ก็คือห้องเล็กกว่านี้อีกนะอันนี้ก็คือ ของประเทศอิหร่านนะทุกคนถ้าเป็นห้องเช่าหรือว่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมก็สไตล์แบบโรงแรมที่เมืองไทยก็มีหรือว่าโรงแรมสไตล์แบบอพาร์ตเมนต์ก็มีแต่ว่าห้องพักอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะมีห้องครัวไว้ให้เราโต๊ะกินข้าวมีห้องครัวมีเตาแก๊สมีหม้อให้เราเรียบร้อยแล้วก็มีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องหน้าดูทีวีมีโซฟาอย่างเงี้ยแหละทุกคนก็คือโอเคนะราคาเนี้ยเบลจองมา2คืนเนาะเพราะบ้านจอง2คืนก็ประมาณพันกว่าบาทไม่เกินนี้ทุกคนแถวนี้ก็คือโอเคนะตรงเนี้ยโอเคอยู่ เตียงเตียงอะไรเขาก็มีผ้าห่มให้เราด้วยแต่ว่าผ้าห่มเนี่ยเบลเตรียมมาจากบ้านอยู่แล้วห้องน้ำก็คือมันก็จะไม่ใช่ห้องน้ำที่แบบเป็นนั่งเอานะเป็นแบบห้องน้ำนั่งยองอ่ะห้องน้ำนั่งยองอิหร่านก็นั่งยองเหมือนเมืองอีสานบ้านเรานะทุกคนอิหร่านก็นั่งยองแล้วก็ห้องน้ำแบบนั่งชักโครกอย่างเงี้ยก็มีทุกคนบรรยากาศภายในห้องพักก็จะประมาณนี้มีทีวีมีเคเบิลให้เราดูมีตู้เย็นมีที่ทำกับข้าวนะเบลก็ทำกับข้าวมากินเองนะทุกคนวันนี้เบลทำทั้งอาหารไทยทั้งอาหารอิหร่านเบลทำตั้งแต่อยู่บ้านแล้วเบลเอาของแบบมาเยอะมากเพราะว่าเรามีรถส่วนตัวเนาะก็คือเราขนมาได้หลายอย่างเลยเบลก็เอาของที่เราเอามาน่ะก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะทั้งวันนี้เบลทำสปาเกตตี้มาให้ลูกด้วยแล้วก็ทำ ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวด้วยแล้วก็ไข่ที่เราซื้อมาเยอะๆมากมายเบลก็ขนมาเยอะมากทั้งมะเขือเทศก็ทำอาหารเช้ากินกันตรงนี้เลยนะทุกคนวันนี้เบลก็จะหุงข้าวแล้วก็กินกับผัดพริกแกงไก่เนาะให้พ่อบ้านกินด้วยนะทุกคนคือ แกงผักที่เบลใส่กระปุกสีเขียวมาน่ะเบลยังไม่ได้อุ่นเบลก็เลยบอกพ่อบ้านว่าเธอก็กิน ผัดพริกแกงไก่กับฉันก็ได้เนาะกินด้วยกันมันไม่เผ็ดหรอกเบลก็บอกพ่อบ้านอย่างนี้พ่อบ้านนางกินได้นะทุกคนผัดพริกแกงไก่นางก็บอกว่ามันเผ็ดอยู่นิดนึงเนาะกินได้แต่มันอร่อยนะบ่แซ่บจังได๋อู้ยผงชูรสเป็นกำพุ่นเนาะ <laughs> บ่แซ่บก็ลองเบิ่งล่ะจ้าชิมโลดจังได๋ก็อร่อยเหมือนกันอาหารไทยยืนหนึ่งอยู่แล้วค่ะวันนี้เบลก็จะหุงข้าวแล้วก็กินข้าวกันนะทุกคนเรามาถึงที่ ห้องพักเนี่ยเบลไปเก็บหน่อไม้มานิดนึงใช่ไหมเบลมาถึงห้องพักแล้วพ่อบ้านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปขับรถตะเวนดูเพราะว่ามันเรามาถึงก็ประมาณ5 โมง6 โมงเย็นแล้วอะทุกคนกว่าเบลจะขับรถไปที่หน้าทะเลตรงโรงแรมที่เราเคยไปไปถามเขาตรงนั้นก็คือแพงแล้วก็มันเต็มแล้วก็ไปถามรอบๆข้างก็คืออู้ยมันแพงมากเพราะบ้างก็เลยขับพาขับกลับมาตรงเนี้ยมันก็ไกลกันอยู่นะทุกคนก็ใช้เวลานานกว่าจะมาถึงเนาะก็มาถึงก็มาหุงข้าวอะไรอีกแล้วก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้นะทุกคนเราก็จะเดินทางกันต่อไปหาหน่อไม้กันทุกคนไปหามาให้เยอะๆเลยเพราะว่าเราจะมารอบนี้ก็คือรอบเดียวนะพ่อบ้านบอกว่ามารอบนี้ก็คือรอบเดียวแล้วถ้ามาอีกก็คือไม่รู้ว่าจะได้มาตอนไหนหรือเปล่าจะได้ว่างหรือเปล่านางก็จะพาเบลมาเก็บแค่นี้แหละทุกคนแล้วเบลก็จะเอาหน่อไม้นะเยอะเอาไปเยอะๆทั้งจะไปเอาทำเป็นหน่อไม้ส้ม แล้วก็เอาไปใส่ต้มใส่ช่องฟิตไว้นะทุกคนมันจะได้กินนานๆแล้วเราเอาไปผัดใส่พริกแกงเอาไปแกงหน่อไม้เอาไปซุปเอาไปเขาเรียกอะไรหมกหม้ออย่างเงี้ยก็อร่อยมากทุกคนคือแบบเลิศมันเลิศจริงๆหน่อไม้อ่ะมันกินได้นะใครที่อยู่ iran อยากมานะทุกคน คือเราต้องตาดีๆเวลาเบลมาที่ จังหวัดรัฐใช่ไหมโซนที่เบลมาเบลจะมาที่อันซารีบันดาอันซาลีชื่อมันนะทุกคนอันซาลีมาเลยมันจะอยู่ติดทะเลตรงที่มันมีแหล่งช้อปปิ้งมีแหล่งอะไรมากมายนั่นแหละเราก็มาแล้วเราก็ขับรถมาตามทางใช่ไหมคุณต้องแบบตาดีๆเวลาที่มาถึงอันซาลีแล้วคุณต้องดูตามข้างทางเลยว่ามันมีกอไผ่ถ้ามีกอไผ่ตรงไหนจอดเลยแต่ว่าต้องกอไผ่ที่อยู่ข้างถนนนะไม่ใช่ไปเก็บในบ้านคนนะไปเก็บในบ้านคนเขาเรียกตำรวจมาจับเรานะจ้าอย่าไปทำแบบนั้นเด้อมันไม่สวยเด้อเราก็ต้องดูตามข้างทางเบลก็เก็บตามข้างทางเคยเจอครั้งหนึ่ง กอที่เบลไปเก็บที่เบลถ่ายให้ทุกคนดูนั่นแหละแล้วเบลก็เดินเข้าไปข้างในใช่ไหมมันเป็นหน้าประตูบ้านเขาเจ้าของบ้านน่ะเขาก็เปิดประตูออกมาเขาก็เลยถามเบลว่า มาทำอะไรเขาถามอย่างนี้เบลก็เลยว่ามาเอาหน่อไม้เบลก็บอกเขาอย่างนี้เนาะเขาก็เลยบอกเบลว่าด้านในก็มีเอาไหมอยากได้จะเอาจะไปเก็บมาให้อะไรเงี้ยเบลก็เลยถามเขาว่าขายให้ไหมล่ะขายกี่บาทแต่ว่าเขาขายแพงมากเลยเบลก็เลยว่า สงสัยก็จะมีคนมาเก็บอยู่นะแล้วก็เขาก็คงจะขายให้คนที่มาเก็บเหมือนกันเบลคิดว่านะทุกคนเบลก็เลยพ่อบ้านก็เลยเดินมาคุยก็เลยบอกเดี๋ยวเรากลับมาแล้วกันก็เลยบอกเขาอย่างนี้แต่ว่าพอมารอบนี้พ่อบ้านก็เลยไม่พาเดินเข้าไปข้างในก็กลัวว่าเขาจะเดินออกมาเดี๋ยวเขาไปว่าเราเข้าไปข้างในก็เลยเอาแต่แค่รอบนอกพอทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อ เรากินข้าวเสร็จพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะเพราะว่าพลขับของเราก็คือปวดขามากนางก็ขับรถคนเดียวเนาะไปทั้งไปทั้งกลับทั้งตะเวนหาห้องพักอะไรอย่างเงี้ยให้นางขับรถคนเดียวเดี๋ยวให้พ่อบ้านพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็ไป จะไปตะลุยหาหน่อไม้กันทุกคนอุ้ยตื่นเต้น อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ